ก็วันนี้นะฮะอยู่ที่ ตึก จิวเวลรี่เทรดนะฮะวันนี้ก็จะมาพบกับเจ้าของร้านนะครับธัญพรเจมส์นะฮะ ซึ่งท่านเองเนี่ยมีความรู้ในเรื่องราวของพลอยเยอะแยะมากมายนะแล้วทางร้านเองร้านที่ร้านเองก็ขายพลอยทุกประเภทของสีพลอยนะครับวันนี้เดี๋ยวฟังจากปากท่านเองเลยแล้วกันเนาะ ตัวแก้วโป่งข่ามก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ถ้าป่งขำนะคะ จะเป็นแบบเกี่ยวกับเขาเรียกว่าทางสัตว์บ้านเรานะคะจะมีของไทยของพม่าของเฉินค่ะจะเป็นเกี่ยวกับปกป้องคุ้มภัย
ครับ
ก็เป็นแบบเหมือนเสริมด้วยค่ะเหมือนกาบเพชรเหมือนกับไอ้พวกเนี้ยกาบม่วง แล้วก็มี หลายอย่างค่ะมันมีทั้งไอ้อะไรอะ หอกมุงเมือง มีหลายอย่างปวกเขียวอย่างเงี้ยค่ะ มันมีเยอะเนาะคืออยากจะรู้
อืมอืมอืม
ถามว่า หินทุกอย่างมงคลหมดนะคะ แต่ถ้าว่าถามอยากรู้ว่า
อืม
อาจารย์ทวีอยากรู้ว่าเป็นของจริงของปลอม ถามว่าถ้าของจริงของปลอมนี่ต้องเฉพาะบุคคลนะคะ
ครับ
ถ้าคนไหนที่ไม่รู้เรื่องพลอยนี่ก็จะโดนได้ง่ายค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาจะทำแบบเนียนมากค่ะ ว่าของจริงของปลอมนะคะ
โอเคอย่างนี้ต้องศึกษาเพิ่มเติมเนาะ
แต่ยังไงมันก็ ค่ะต้องศึกษาเพิ่มเติมค่ะ
โอเค